สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BA ANIME กินอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้เราก็มาพบกับตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค2กันอีกเช่นเคยนะครับคำเตือนนะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายทั้งหมดนะครับเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงให้มันมากมายเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยเสียงหวีดร้องดังขึ้นที่น่าประหลาดใจกว่านั้นคือมีรูเล็กๆปรากฏขึ้นบนเกาะกำบังที่สร้างโดยวิญญาจารย์108คนทำให้เกิดเสียงแปลกๆแม้ว่ามันจะได้รับการซ่อมแซมทันทีและลูกศรแสงสีเหลืองนั่นก็ได้หายไปอย่างสมบูรณ์อย่างไรก็ตามหลุมนั้นยังคงมีอยู่อย่างชัดเจนเห็นได้ชัดว่าพลังทะลุทะลวงของลูกศรของถังเซียวเล่ยนั้นน่าทึ่งเพียงใดเฮ้อเจ้าเยี่ยมมากที่ป้องกันการโจมตีของข้าได้ถังเสี่ยวเล่ยมองไปที่เซียวเซียวด้วยความประหลาดใจเล็กน้อยและเมื่อเขาเห็นวงแหวนวิญญาณวงที่2ของนางเขาก็อดไม่ได้ที่จะหลีตาลงและประกายสีม่วงในดวงตาของเขาก็เปล่งประกายมากยิ่งขึ้นใช่แล้วนี่คือความสามารถของเซียวเซียวในการตัดสินใจที่แม่นยำว่าหวีเฮาไม่สามารถใช้พลังจิตจำนวนมากเพื่อช่วยเซียวเซียวได้เนื่องจากว่าการแข่งขันนัดที่3เขานั้นจะต้องได้เข้าร่วมดังนั้นทั้งหมดนี้จึงเกิดจากตัวของเซียวเซียวเองซึ่งนั่นเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับนางแม้ว่าดวงตาของนางจะตามความเร็วของลูกศรของถังเซียวเล่ยไม่ทันแต่นางก็สามารถเปิดใช้งานกระถังสั่นกระเพื่อมของนางได้ทันท่วงทีเพื่อเปลี่ยนทิศทางของลูกศรนั้นอย่างไรก็ตามถังเสี่ยวเล่ยได้วาดคันศรบุพาอินทนินของเขาขึ้นเป็นครั้งที่2ซึ่งลูกศรของเขายังคงเป็นสีเหลืองในครั้งนี้แต่กลับให้ความรู้สึกที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงก่อนหน้านี้เขาเคยใช้ลูกศรที่รวดเร็วแต่ว่าคราวนี้ลูกศรของเขาเต็มไปด้วยการกดขี่อย่างบ้าคลั่งและในตอนนี้เสี่ยหลางได้พุ่งออกมาเกิน10 เมตรแล้วและความเร็วของเขานั้นก็ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทันใดนั้นก็มีเสียงเพลงดังขึ้นเห็นได้ชัดว่าเสียงนั้นเสียบคมและรุนแรงมากซึ่งทั้งเสี่ยวเล่ยและเสี่ยหลางต่างก็รู้สึกตกใจเมื่อได้ยินมันในเวลาเดียวกันพวกเขานั้นก็เคลื่อนไหวช้าลงไปครู่หนึ่งอย่าประมาทผลกระทบของความเร็วที่ลดลงในทันทีนี้เพราะการเคลื่อนไหวช้าลงนี้ทำให้เสี่ยหลางที่พร้อมโจมตีเซียวเซียวและเหอเซโถต้องหยุดไปจังหวะหนึ่งขณะที่ลูกศรของถังเสี่ยวเล่ยต้องล่าช้าไปครู่หนึ่งซึ่งสามารถยื้อเวลาให้กับเหอเซโถได้มากขึ้นมันคืออะไรอาวุธวิญญาณอย่างนั้นหรือทั้งเสี่ยวเล่ยและเสี่ยหลางถูกดึงความสนใจไปทางขุยยาวในมือของเซียวเซียวพวกเขาคิดในใจว่าไม่มันไม่ใช่อาวุธวิญญาณเพราะว่าวงแหวนวิญญาณสองวงของนางตอนนี้เปลี่ยนเป็นวงเดียวแล้วในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้ชมหรือว่าทีมตัวแทนจากโรงเรียนต่างๆในที่สุดพวกเขาก็เข้าใจว่าทำไมโรงเรียนสื่อไหลเคอร์จึงเลือกส่งเด็กสาวที่อ่อนแอเช่นนี้เข้าร่วมในการแข่งขันประลองวิญญาณโรงเรียนระดับสูงนั่นเป็นเพราะว่าเด็กสาวคนนี้เป็นวิญญาจารย์ที่มีวิญญาณยุทธคู่ที่มีศักยภาพไร้ขีดจำกัดในที่นี้มีโรงเรียนใดบ้างที่สามารถพบผู้ที่มีวิญญาณยุทธคู่ได้แล้วถ้านางมีวงแหวนวิญญาณสองวงล่ะความจริงที่นางมีวิญญาณยุทธคู่นั้นหมายความว่านางนั้นมีอนาคตที่ไร้ขีดจำกัดในช่วงเวลาสั้นๆและในตอนนี้ไม่มีใครกล้าที่จะดูถูกเซียวเซียวอีกต่อไปสายตาที่มองมาที่นางเริ่มร้อนแรงขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับอาจารย์ที่ดูแลทีมต่างๆพวกเขาทั้งหมดมีความคิดเดียวกันว่าจะดีแค่ไหนถ้าหากว่านางนั้นอยู่ในโรงเรียนของพวกเขาหลังจากที่เสี่ยหลางชะลอตัวลงครู่หนึ่งเขาไม่ได้เร่งความเร็วในทันทีในช่วงระยะ 20 เมตรสุดท้ายเขาก้มตัวลงราวกับว่าเขานั้นกำลังจะกลืนกินใครสักคนนี่คือการประสานงานระหว่างเขากับถังเสี่ยวเล่ยเพราะว่าในตอนนี้ลูกศรที่2ของถังเสี่ยวเล่ยได้มาถึงแล้วคราวนี้เสียงหวีดแหลมที่มาจากลูกศรรุนแรงกว่าครั้งก่อนมากและมันไม่ใช่แค่ลำแสงเหมือนก่อนหน้านี้แต่ว่าเป็นลูกบอลแสงขนาดใหญ่เท่ากับลูกแตงโม หากใครสามารถมองเห็นลูกศรสีเหลืองที่ลอยอยู่ได้อย่างชัดเจน บุคคลนั้นคงมองเห็นได้ทันทีว่าลูกศรสีเหลืองใสกระจ่างนั้นกำลังหมุนอย่างรวดเร็วอยู่กลางอากาศนี่คือทักษะวิญญาณที่2ของถังเซียวเลยลูกศรเกลียวลูกศรแห่งการทำลายล้างพลังทะลุทะลวงของมันไม่มากเท่ากับลูกศรก่อนหน้านี้แต่ว่าพลังทำลายล้างของมันนั้นเหนือกว่ามากโดยเฉพาะอย่างยิ่งแรงระเบิดที่น่าอัศจรรย์อย่างยิ่งที่มาพร้อมกับมันไม่มีใครเคยคิดเลยว่าเซียวเซียวจะละทิ้งเหอไซโถและรีบวิ่งออกไปไม่แน่นอนนั่นไม่เรียกว่านางละทิ้งเพราะนางใช้ร่างกายของนางขวางกั้นเหอไซโถและนางรีบวิ่งไปที่เฉียหลางม้อสีดำที่เคยปรากฏขึ้นก่อนหน้านี้ได้หายไปแล้วพร้อมกับการพุ่งไปข้างหน้าของเซียวเซียวจากนั้นลำแสงสีดำ3ดวงก็ส่องประกายออกมาจากร่างกายของเซียวเซียวแม้ว่านางจะมีวิญญาณยุทธคู่ซึ่งมีอนาคตไร้ที่สิ้นสุดแต่ว่าปัจจุบันนางยังคงเป็นเพียงวิญญาจารย์สองวงแหวนนางยังคงอ่อนแออย่างมากเมื่อเผชิญหน้ากับถังเซียวเล่ยและเสียหลางแต่ว่าอย่างไรก็ตามนางยังคงตัดสินใจพุ่งไปข้างหน้าโดยไม่ลังเลเลยดวงตาของเหอไซโถเปลี่ยนเป็นสีแดงทันทีและก่อนที่เซียวเซียวจะพุ่งออกไปนางก็กระซิบเบาๆกับเขาว่า
ศิษย์พี่เหอข้าทำได้เพียงเท่านี้ที่เหลือฝากท่านด้วย
เหอไซโถเป็นคนที่มีร่างกายขนาดใหญ่ที่สุดในบรรดาเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไลเคอร์ในขณะที่เซียวเซียวนั้นตัวเล็กที่สุดใครๆก็จินตนาการได้ว่าเขานั้นรู้สึกอย่างไรเมื่อเห็นว่ามีเด็กหญิงตัวเล็กๆยืนอยู่ข้างหน้าเขาเพื่อเผชิญหน้ากับราชาวิญญาณและปรมาจารย์วิญญาณทันใดนั้นภาพของเด็กหญิงตัวเล็กๆที่เขาไม่เคยให้ความสนใจเป็นพิเศษก็ถูกตาไว้ในส่วนที่นุ่มนวลที่สุดในหัวใจของเขาเขาจะไม่มีวันลืมดวงตาที่แน่วแน่ของนางขณะที่นางมองมาที่เขาและใบหน้าเล็กๆที่น่ารักและไร้เดียงสาของนางเซียวเซียวเหอไซโทกัดฟันและใช้กำลังทั้งหมดเพื่อปลดปล่อยพลังวิญญาณของเขาเนื่องจากความเร็วของการบีบอัดพลังวิญญาณเข้าสู่ปืนใหญ่ผนวกพลังนั้นเร็วเกินไปทำให้หลอดเลือดของเขาได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงเป็นผลให้เม็ดเลือดเล็กๆเริ่มซึมออกมาจากผิวหนังของเขาบนหน้าผากของเขาก็เผยให้เห็นเส้นเลือดอย่างสมบูรณ์และราวกับว่าร่างกายของเขาจะระเบิดจากพลังวิญญาณของเขาได้ตลอดเวลาใบหน้าเล็กๆของเซียวเซียวดูเย็นชาเล็กน้อยแต่ว่าดวงตาของนางเต็มไปด้วยความปรารถนาที่จะต่อสู้แม้ว่านางจะรู้อย่างชัดเจนว่าคู่ต่อสู้คนใดในสองคนที่อยู่ข้างหน้านางสามารถเอาชนะนางได้อย่างง่ายดายหรือแม้แต่บทขยี้นางหากพวกเขาต้องการแต่นางก็ยังคงตัดสินใจที่จะพุ่งไปข้างหน้าโดยไม่ลังเลความรุ่งโรจน์ของสื่อไลเคอร์ไม่ได้เป็นเพียงของรุ่นพี่เท่านั้นแต่ยังเป็นของนางด้วยรวมถึงฮั่วหวีเฮาและวังตงมันเป็นของคน3คนที่อ่อนแอที่สุดเช่นกันในการแข่งขันก่อนหน้านี้ว่าหวีเฮาได้มีส่วนสนับสนุนมากมายแม้แต่วังตงก็มีส่วนร่วมด้วยการปลดปล่อยความลอยลาในแสงจรัสสวนวิถีคนเดียวที่ไม่ได้ทำอะไรมากนักก็คือนางและนี่คือสิ่งที่เซียวเซียวรู้สึกอยู่ในใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อไปเป้ยส่งนางไปพร้อมกับเฮอไซโถความรู้สึกในใจของเซียวเซียวจึงยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นไปอีกนางถูกใช้เพื่อหลอกล่อคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งและทำลายทิ้งในฐานะวิญญาจารย์ที่มีวิญญาณยุทธคู่เซียวเซียวมักจะเต็มไปด้วยความเย่อหยิ่งดังนั้นนางจึงตัดสินใจว่าไม่ว่านางจะพ่ายแพ้หรือว่าชนะนางก็จะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดในการประลองนัดนี้ดังนั้นในช่วงเวลาที่สำคัญนี้นางจึงรีบพุ่งออกไปลางสังหรณ์ในใจของนางนั้นแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆและนางก็พบว่านางสามารถสัมผัสได้ถึงเวลาที่เหอไซโถต้องใช้เพื่อรวบรวมพลังของปืนใหญ่วิญญาณผนวกพลังให้เสร็จสิ้นและนางก็รู้ว่าครั้งนี้นางต้องต่อสู้เพื่อยื้อเวลาให้กับเขารวบรวมพลังมากขึ้นเสียหลังรู้สึกสั่นไหวขณะที่เขาเห็นเซียวเซียวพุ่งเข้ามาทางเขาเห็นได้ชัดว่าเด็กสาวที่อยู่ข้างหน้าเขาดูอ่อนแอกว่ามากแต่ใบหน้าที่มีเสน่ห์ของนางก็เปล่งประกายด้วยแสงเจิดจ้านางพุ่งเข้ามาโดยไม่ลังเลนางอยากตายอย่างนั้นหรือนางคิดว่าลูกศรของทางเซียวเลยสามารถต้านทานได้อย่างนั้นหรือว่านางบ้าไปแล้วในช่วงเวลาที่แน่นอนนี้เสี่ยหลางกำลังคุ้นคิดถึงเซียวเซียวอย่างสมบูรณ์หญิงสาวที่อยู่ตรงหน้าเขาไม่เพียงแต่งดงามเท่านั้นแต่ว่ายังมีอุดมการณ์ที่แน่วแน่อีกทั้งความกล้าหาญของนางก็มีผลต่อความรู้สึกของเขาจนเขาไม่มีแผนที่จะโจมตีกลับด้วยซ้ำเซียวเซียวด้านล่างของเวทีประลองว่าหวีเฮาหวังตงเป้ยเป้ยและอาจารย์โจ อดไม่ได้ที่จะร้องออกมาพร้อมกันเดิมทีนัดนี้คือนัดที่พวกเขาวางแผนจะยอมแพ้แต่ทว่าเซียวเซียวนั้นก็ไม่มีความตั้งใจที่จะยอมแพ้เลยเมื่อลูกศรแห่งการทำลายล้างใกล้เข้ามาแม้แต่ถังเสี่ยวเล่ยเองก็ถูกผลกระทบจากความกล้าหาญของเซียวเซียวขณะที่นางกำลังเผชิญกับความตายอย่างไรก็ตามเขาไม่สามารถเรียกลูกศรที่ยิงออกไปให้กลับคืนมาได้ยิ่งไปกว่านั้นแล้วสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับความรุ่งโรจน์ของโรงเรียนเจิ้งเทียนดังนั้นเขาจึงต้องกัดฟันและปล่อยการโจมตีของเขาต่อไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามแต่ดวงตาของเขากลับจ้องมองไปที่กรรมการโดยไม่รู้ตัวใช่แล้วผู้ตัดสินได้พุ่งไปแล้วซึ่งเขาอยู่ห่างจากบริเวณที่ทั้งสองฝ่ายปะทะกันไม่ถึง30 เมตรอย่างไรก็ตามระยะทาง30 เมตรนี้แม้แต่มหาปราชญ์วิญญาณ7วงแหวนก็ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ถึงทันทีในตอนนั้นเองดวงตาของเซียวเซียวก็ส่องสว่างขึ้นทันใดนั้นแสงสีขาวที่รุนแรงก็พวยพุ่งออกมาจากร่างกายของนางและวงแหวนสีเหลืองสองวงของนางก็เปล่งประกายด้วยแสงที่งดงามราวกับว่ามันกำลังลุกโชนเมื่อสามใบที่อยู่ด้านหน้าของนางรวมเข้าด้วยกันจากนั้นก็พุ่งตรงไปยังเสียหลางนี่คือการโจมตีที่ทรงพลังที่สุดของนางของสำคัญแห่งบ้านเมืองกระถางสั่นสะเทือนการเคลื่อนไหวของเสียหลางเป็นไปอย่างเชื่องช้าถึงขนาดที่เขาปล่อยทักษะออกมาช้าไปเล็กน้อยพลังมหาศาลที่อยู่เหนือจินตนาการของเขาก็ผีบานออกมาอย่างสมบูรณ์ในขณะที่กระถางสั่นสะเทือนของกระถางสะกดวิญญาณสามภพได้ส่งผลต่อเขาอย่างสมบูรณ์เป็นผลทำให้เขานั้นหยุดนิ่งไปชั่วคราวนอกจากนี้กระถางสะกดวิญญาณสามภพยังพุ่งตรงไปยังเส้นทางของลูกศรแห่งการทำลายล้างซึ่งเซียวเซียวไม่เพียงแต่ปิดกั้นเสียหลังชั่วคราวด้วยพลังสูงสุดที่นางสามารถรวบรวมได้เท่านั้นแต่ว่านางยังสามารถหยุดการโจมตีที่รุนแรงของทางเซียวเล่ยได้อีกด้วยตุ้ม เสียงระเบิดที่รุนแรงทำให้เวทีสั่นสะเทือนเนื่องจากลูกศรลูกแรกของทางเซียวเล่ยสามารถเจาะรูเล็กๆเข้าไปในเกาะกำบังได้ลูกศรที่2ของเขาซึ่งส่วนใหญ่เน้นไปที่การทำลายล้างจะอ่อนแอกว่าได้อย่างไรพลังระเบิดอันน่าสะพรึงกลัวแทบจะทำลายกระถางสะกดวิญญาณสามภพของเซียวเซียวได้ในทันทีหลังจากใช้ทักษะหม้อสั่นสะเทือนไปแล้วหม้อนั้นก็ไม่มีพลังเพียงพอที่จะสกัดกั้นพลังแห่งการทำลายล้างของลูกศรแห่งการทำลายล้างได้อย่างไรก็ตามมันทำหน้าที่เป็นตัวจุดชนวนที่ทำให้ลูกศรแห่งการทำลายล้างระเบิดก่อนเวลาที่กำหนดผลของการระเบิดนั้นส่งผลกระทบโดยตรงต่อเสียหลางซึ่งอยู่ในสถานะหยุดนิ่งชั่วคราวทันทีที่แรงระเบิดอันน่าสะพรึงกลัวมาถึงเสียหลางเขาก็ไม่รู้สึกโกรธเลยเขาเพียงแค่รู้สึกชื่นชมต่อเด็กสาวผู้กล้าหาญที่อยู่ตรงหน้าเขาเท่านั้นขณะที่ใช้พลังวิญญาณทั้งหมดปกป้องตัวเองใช่แล้วนางทำดีที่สุดแล้วเด็กสาวที่ฝึกฝนพลังยังไม่ถึงระดับอัคราจารย์วิญญาณสามวงแหวนได้ปิดกั้นปรมาจารย์วิญญาณอย่างสุดกำลังและทำให้เขาได้รับบาดเจ็บโดยใช้ความแข็งแกร่งของเพื่อนของเขาโดยอาศัยความแข็งแกร่งของนางยิ่งไปกว่านั้นนางได้ปิดกั้นการโจมตีของราชาวิญญาณไปพร้อมๆกันใครสามารถทำแบบนางได้อีกบ้างวิญญาณยุทธเป็นรากฐานของวิญญาจารย์ทุกคนทันทีที่กระถางสะกดวิญญาณสามภพแตกออกเป็นเสี่ยงๆร่างกายของเซียวเซียวก็เหมือนกับถูกกระแทกด้วยค้อนยักษ์ร่างกายของนางล้มลงที่พื้นทันทีพร้อมกับเลือดที่ไหลออกมาจากทวารทั้งเจ็ดของนางและนางก็หมดสติไปอย่างสมบูรณ์อ้อดวงตาของเหอไซโทเป็นประกายสีแดงในขณะที่เขาคำรามอย่างบ้าคลั่งทันใดนั้นเมฆหมอกสีเลือดก็ปะทุออกมาจากร่างกายของเขากระบวนการเติมพลังซึ่งเดิมทีต้องใช้เวลาอีก 5-10 วินาทีจึงจะเสร็จสมบูรณ์แต่ว่ากลับเสร็จได้ในทันทีปืนใหญ่วิญญาณผนวกพลังขั้นสุดที่อัดแน่นไปด้วยพลังมหาศาลกลายเป็นเปลวไฟสีขาวในทันทีและความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้แต่ว่ากลับน่าสะพรึงกลัวได้แผ่ซ่านไปทั่วทั้งเวทีประลองวิญญาจารย์108 คนที่ดูแลเกาะกำบังได้บีบอัดพลังวิญญาณของพวกเขาไปยังเสาโลหะสีทองโดยไม่รู้ตัวทำให้เกาะกำบังกลายเป็นสีเหลืองเข้มหลังจากที่กระถางสะกดวิญญาณสามภพแตกเป็นเฉียงๆเซียวเซียวก็หมดสติและล้มลงกับพื้นทางเซียวไล่รู้สึกตกใจเล็กน้อยแต่ว่าเขาเป็นวิญญาจารย์ระดับราชาวิญญาณและการแข่งขันครั้งนี้มีความสำคัญต่อโรงเรียนเจิ้งเทียนมากเขาปรับสภาพจิตใจของเขาในทันที และยกคันศรบุปผาอินทนินในมือของเขาขึ้นเวลาไม่อนุญาตให้เขาลังลออีกต่อไปอันตรายที่เขาสัมผัสได้จากปืนใหญ่วิญญาณผนวกพลังขั้นสุดของเฮอไซโถนั้นรุนแรงมากเกินไปลำแสงสีม่วง3เส้นเชื่อมต่อกันเป็นเส้นเดียวและค่อยๆเกิดการเปลี่ยนแปลงไล่ระดับสีซึ่งลูกศรลูกแรกเป็นสีม่วงที่อ่อนที่สุดในขณะที่ลูกศรลูกสุดท้ายเป็นสีม่วงที่เข้มที่สุดเมื่อลูกศรลูกสุดท้ายพุ่งออกจากคันศรของเขาคันศรบุปผาอินทนินในมือของถังเสี่ยวเล่ยก็ถูกยกขึ้นแล้วกลายเป็นเปลวไฟสีม่วงที่ลอยขึ้นไปในอากาศทันใดนั้นเปลวไฟสีม่วงก็เริ่มลุกโชนขึ้นจากลูกศรทั้ง3ทำให้อากาศตรงหน้าของพวกเขาบิดเบี้ยวไปเมื่อลูกศร3ลูกพุ่งไปได้ครึ่งเวทีการแข่งขันเฮอไซโถก็ได้ปลดปล่อยปืนใหญ่วิญญาณผนวกพลังขั้นสุดของเขาในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นผู้ชมที่อยู่ห่างไกลทีมตัวแทนจากโรงเรียนต่างๆที่อยู่ในพื้นที่รับรองรวมถึงจักรพรรดิแห่งจักรวรรดิซิงหลัวซึ่งกำลังทอดพระเนตรการแข่งขันอยู่นั้นต่างก็กั้นหายใจพวกเขาลืมไปหมดแล้วว่าการแข่งขันที่พวกเขากำลังชมอยู่นั้นมีโรงเรียนเสือไหลเค่อเข้าร่วมด้วยทุกๆคนในตอนนี้ได้รับผลกระทบจากความสิ้นหวังที่เซียวเซียวกำลังประสบอยู่ในขณะที่นางใช้ความแข็งแกร่งของนางอย่างเด็ดเดี่ยวในฐานะมหาวิญญาจารย์สองวงแหวนเพื่อหยุดยั้งคู่ต่อสู้ที่ทรงพลังสองคนทุกคนรู้สึกเหมือนมีบางอย่างติดอยู่ในลำคอและความรู้สึกนั้นไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้ในสายตาของพวกเขาเด็กสาวที่ล้มลงและมีเลือดไหลออกมานั้นช่างเด็ดเดี่ยวกล้าหาญดื้อรั้นและน่ารักแม้ว่านางจะหมดสติและมีเลือดไหลออกมาแต่นางก็ยังเป็นแสงสว่างไสวที่ไม่อาจปกปิดได้ซึ่งดึงดูดความสนใจจากทุกคนแสงสีขาวขนาดมหึมาปรากฏขึ้นบนเวทีประลองนี่ไม่ใช่ลำแสงแต่ว่าเป็นลูกบอลแสงสีขาวทันทีที่มันถูกปลดปล่อยออกมาเหอไซโถก็ถูกทำเครื่องหมายด้วยสัญลักษณ์รูปกากบาทไม่ว่าเขาจะเคลื่อนไหวอย่างไรสัญลักษณ์นี้จะติดตามเขาไปทุกที่เมื่อลูกบอลแสงสีขาวพุ่งออกมาจากปืนใหญ่วิญญาณผนวกพลังเวทีประลองทั้งหมดก็เริ่มบิดเบี้ยวอย่างลึกลับจากมุมมองของผู้ชมสถานการณ์บนเวทีการประลองดูเหมือนจะพร่ามัวในทันทีทำให้พวกเขาไม่สามารถสังเกตอะไรได้แต่ว่าเสียหลังทางเฉียวเลยและผู้ตัดสินซึ่งเป็นมหาปราชญ์วิญญาณ7วงแหวนพวกเขาทั้ง3คนรู้สึกว่าพื้นที่นั้นเกิดการพังทลายและรู้สึกราวกับว่าร่างกายของพวกเขาแตกออกไปเฉียงๆไปพร้อมกับพื้นที่นั้นซึ่งนั่นทำให้พวกเขาแทบจะอาเจียนเป็นเลือดสายตาของทางเสี่ยวเล่ยเปลี่ยนไปในทันทีและเขาก็ตกใจกลัวในทันทีเดิมทีเขามีความมั่นใจเต็มเปี่ยมในการโจมตีของตัวเองแต่ตอนนี้เขาพบว่าเป้าหมายที่เขาวางไว้บนเหอไซโทนั้นหายไปในช่วงเวลาที่บิดเบี้ยวนั้นกล่าวอีกในหนึ่งก็คือว่าลูกศรที่แข็งแกร่งที่สุด3ลูกที่เขาปล่อยออกมานั้นได้สูญเสียเป้าหมายไปแล้วใช่แล้วในขณะที่มันพุ่งผ่านพื้นที่บิดเบี้ยวนั้นลำแสงสีม่วงทั้ง3ก็ได้ถูกแยกออกส่งผลให้พวกมันพุ่งไปยัง3ทิศทางพร้อมกันในทิศทางของรูปสามเหลี่ยมและเหอไซโทกำลังยืนอยู่ตรงกลางของรูปสามเหลี่ยมนั้นหลังจากนั้นถังเฉียวเลยก็เห็นเปลวไฟสีขาวทองที่ลุกโชนขึ้นเรื่อยๆเมื่อมันเข้ามาใกล้เขาลูกบอลแสงนั้นมีเส้นผ่าศูนย์กลางเพียง1ฟุตแต่เขารู้สึกราวกับว่าเขาหายใจไม่ออกพลังวิญญาณของเขาถูกพันอย่างสมบูรณ์หลังจากที่ปล่อยลูกศรทั้ง5ทำให้เขาไม่มีกำลังที่จะต่อต้านใดๆเริ่มที่เขาหวังให้ลูกศรทั้ง3ลูกของเขาขัดขวางการโจมตีของเฮอไซโถเพื่อเอาชนะเขาแต่ใครจะไปคิดว่าปืนใหญ่ผนวกพลังขั้นสุดของเฮอไซโถจะสามารถบิดพื้นที่รอบตัวเขาได้ในทันทีในเวลานี้ผู้ตัดสินที่ตกตะลึงก็สวมบทบาทที่ได้รับมอบหมายในทันทีหลังจากเสียงคำรามวงแหวนวิญญาณสีขาว1วงสีเหลือง2วงสีม่วง3วงและสีดำ1วงก็ปรากฏขึ้นจากนั้นผู้ตัดสินที่มีวงแหวนวิญญาณ7วงก็เพิ่มความเร็วพร้อมกับวงแหวนวิญญาณวงที่7ของเขาที่สั่นไหวด้วยประกายเจิดจ้าท่ามกลางเสียงคำรามต่ำร่างที่เหมือนภูเขาก็พุ่งตรงออกมาและยืนอยู่ตรงหน้าถังเสี่ยวเลยแท้จริงแล้วร่างนี้คือช้างขนาดมหึมาที่มีเกาะหนาห่อหุ้มร่างกายไว้และวงแหวนวิญญาณดูเหมือนจะสว่างขึ้นเล็กน้อยรอบๆร่างของช้างขนาดมหึมานั้นเมื่อมันก่อตัวเป็นม่านแสงสีเหลืองปะทะเข้ากับปืนใหญ่วิญญาณผนวกพลังขั้นสุดอย่างดุเดือดปุ้ม คนที่ไม่เคยเห็นพลังของปืนใหญ่วิญญาณผนวกพลังขั้นสุดยังไม่สามารถจินตนาการได้ว่ามันน่ากลัวเพียงใด อย่างแรกอาวุธวิญญาณเช่นนี้ไม่ควรปรากฏขึ้นบนเวทีประลอง นั่นเป็นเพราะว่าปืนใหญ่วิญญาณผนวกพลังขั้นสุดใช้เวลาเติมพลังมากเกินไป ในขณะที่การแข่งขันที่จัดขึ้นในหมู่วิญญาจารย์นั้นรวดเร็วมากเฮอไฉโถไม่มีอะไรต้องเสีย นอกจากร่างกายของเขาที่ได้รับบาดเจ็บ และเขาก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อกระตุ้นพลังวิญญาณให้กับปืนใหญ่วิญญาณผนวกพลังขั้นสุดซึ่งลดเวลาในการเติมพลังลงครึ่งหนึ่งแต่มันก็ยังคงใช้เวลานานมากหากนี่เป็นการต่อสู้ปกติ เขาคงพ่ายแพ้ไปกี่ครั้งแล้วแม้ว่ามันจะใช้เวลาในการรวบรวมพลังนาน แต่ว่าพลังของมันนั้นก็น่าสะพรึงกลัวไม่แพ้กัน ภายในขอบเขตที่กำหนดมันสามารถเทียบเท่ากับการบีบอัดและความแน่นพลังวิญญาณของวิญญาจารย์อย่างไม่หยุดยั้งโดยใช้รูปแบบลำดับขั้นที่มีขนาดใหญ่และซับซ้อนก่อนที่จะพุ่งเป้าไปที่จุดเดียว แล้วปล่อยมันออกมาผ่านปากกระบอกปืนใหญ่กองทัพได้รับปืนใหญ่วิญญาณผนวกพลังขั้นสุดจำนวนหนึ่งแต่ก็ไม่ได้มากเกินไป นั่นเป็นเพราะมันมีระยะการโจมตีที่จำกัด ซึ่งจำกัดระยะการโจมตีเพียง 500 เมตร ดังนั้นนักธนูที่ทรงพลังมากย่อมส่งผลต่อการเติมพลังของมันอย่างแน่นอน นอกจากนี้การใช้งานแต่ละครั้งยังมีความเข้มข้นสูงราวกับดวงอาทิตย์ขนาดเล็กที่จุดชนวนในกองทัพมันคงแปลกไม่น้อย ถ้าหากว่าคู่ต่อสู้ของพวกเขานั้นไม่ให้ความสำคัญในการปราบปรามมันก่อนข้าทำสำเร็จแล้วเซียวเซียวเจ้าเห็นมันไหมข้าทำสำเร็จแล้วการระเบิดครั้งใหญ่ไม่เพียงแต่เกิดขึ้นที่ด้านหน้าของเขาเท่านั้น แต่ยังมีการระเบิดที่น่าสะพรึงกลัวอีก3ครั้งที่ด้านหลังของเฮอไซโทอีกด้วย มีเพียงเสียงของระเบิดทั้ง3นี้เท่านั้นที่ถูกบดบังด้วยการระเบิดที่อยู่ด้านหน้าท่ามกลางเสียงระเบิดที่รุนแรงเฮอไซโทรู้สึกได้ถึงพลังอันรุนแรงจู่โจมมาจากด้านหลังของเขาเหวี่ยงเขาไปข้างหน้าแล้วทุ่มเขาอย่างรุนแรงกระแทกเข้ากับเวทีประลอง และสถานที่ที่เขาล้มลงนั้นก็อยู่ข้างเซียวๆเวทีประลองในตอนนี้กลายเป็นจุดที่งดงามถ้าหากมองจากระยะไกลเกาะกำบังสีเหลืองเข้มที่อยู่รอบๆเวทีประลองในตอนนี้กลายเป็นสีทองและวิญญาจารย์108 คนยังคงแสดงสีหน้าเคร่งขรึมแสงไฟหลากสีสันเริ่มระเบิดที่ขอบทั้งสองด้านของเวทีประลองขอบสนามด้านหนึ่งส่องแสงสีขาวเข้มข้นขณะที่อีกด้านส่องประกายด้วยแสงสีม่วงเอาละครับการสปอยวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเนื้อหาทั้งหมดก็ได้นำมาจากนิยายนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นเรามาต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ